บัก เฮ้ยทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราตกอับนะคะ เราโดนไล่ออกจากงานแล้วก็บ้านเราก็ขายทิ้งหมดแล้วอะตังก็หมดแล้วด้วยอะเราไม่รู้ว่าเราจะหากินที่ไหนดีดูดิตอนนี้เราก็ใส่เสื้อตัวสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเราขายเสื้อไปหมดแล้วเห็นไหมสัญลักษณ์ความรู้สึกของเราก็คือเหม็นทุกคน ข้าวก็ยังไม่ได้กิน เราต้องหางานทำแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ได้คุยกับเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งชื่อว่าบริษัทแท็กซี่นะทุกคน เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะ เหมือนจะอยู่แถวๆนี้นะคะทุกคน เอ้ยนี่ทุกคนเราถึงบริษัทแท็กซี่แล้วนะ เจ้าของรถบอกว่ามันจะมีแท็กซี่คันหนึ่งที่เปิดเอาไว้ให้อ่ะ เราก็ ต้อง เปิดนะคะทุกคน เปิดเอาไว้ให้เราไปทำงาน โอ้ยดูสิควันตัวเหม็นของเราออกมาแล้วเนี่ย เหม็นจัดอ่ะ โอ้ยนี่ไง โอ้ย เฮ้ยฉันต้องไปรับผู้โดยสาร เชื่อฉันสิว่าฉันทำอ่ะ แท็กซี่คนเดียวอ่ะ ฉันก็ได้เงินเยอะ พอไปซื้อเสื้อผ้าพอไปเลี้ยงตัวเองได้แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่าทุกคน เชื่อไหมว่าฉันทำแค่รอบเดียวอ่ะ ฉันได้เงินเยอะเลยนะ จะบอกให้ โอ้ได้มา425งั้นเดี๋ยวเราไปทำงานต่อกันเถอะ ทุกคนจำเราได้ไหม เราก็คือคนที่เป็นยาจกหรืออะไรวันนั้นนั่นแหละ ทุกคนนี่ก็คือรถของเรานี่เองเราบอกแล้วทำแท็กซี่แค่ 2-3 รอบแล้วก็มีเงินเยอะรวยแบบนี้แล้ว โอ้ my god โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเอารถไปจอดก่อน เดี๋ยวเราพาทัวร์บ้านของเรานั่นเองนะคะทุกคน อาทิตย์ โอเค เห็นไหมเรา happy แล้วนะคะทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวขอจ่ายค่าบิล ขอจ่ายค่าไฟค่าน้ำแป๊บนึงนะหู289แพงจุงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดู เริ่มจากสวนก่อนเลยนะคะทุกคนก็จะมีเป็น สวนน้ำพุดอกไม้ แล้วก็อันนี้เป็นที่ปลูกผักแออเอเอเอมันเรียกว่าอะไรนะ ออร์แกนิกนะคะทุกคน นี่ปลูกแล้วก็ขาย แล้วก็ปลูกใหม่เลย ขายได้ต้นละเท่าไหร่รู้ไหม ขายได้ต้นละ150ถ้าปลูกอ่ะ100ได้กำไรมา50 บาทนะทุกคน คือจะบอกให้ว่าปลูก100เดียวเองเราขายได้150เลยนะ โอ้ยฝนตกแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะทุกคน นั่งจิบกาแฟเพลินๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ เข้าไปในบ้านก็จะเป็นบ้านแบบสวยๆเลยนะทุกคน คือจะบอกให้ว่าเงินเราเหลือเท่านี้จริงๆ เพราะว่าเราซื้อบ้านไปหมดละนะคะทุกคนก็จะมีห้องครัว ห้องน้ำนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็น ทีวีที่สามารถเปิดได้ด้วยอะแทนแทน นี่ทุกคนเป็นไง ห้องนอนอะไรงี้นะ เหตุเพราะเราทำแป๊บซี่ทำแท็กซี่แค่วันเดียวเอง ถ้าใครอยากได้แบบเราก็ต้องทำแท็กซี่นะคะทุกคน โอเคทุกคน หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องPEMEด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงก็ถ้าใครอยากเล่นลิงก์ใต้คลิป ลิงก์ใต้ลิงก์คลิป ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคนก็ใส่ลิงก์เอาไว้ให้กดเข้าไปเลยนะคะทุกคนก็สามารถให้ตังค์เพื่อนได้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย